สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวสวนยางนะคะ กยทได้มีการประกาศรับซื้อยางแผ่นดิบนะคะ ไม่อั้นขายได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันค่ะ ดร.เพิกนะคะ ประธานบอร์ดกยทได้มีการประกาศรับซื้อยางแผ่นดิบไม่อั้นขายได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ระบุเดือนหน้าจับตา ดี เอส ไอ เตรียมรับมือคดียางเถื่อน เป็นคดีพิเศษนะคะ ขยายผลตรวจสอบเส้นทางการเงิน เจาะยึดทรัพย์เพิ่ม คาดมีการลักลอบเข้านะคะ นำเข้ายางจากเมียนมาไม่ต่ำกว่า สามแสน ตันค่ะ ซึ่งนายเพิกเลิศวงศ์พงศ์นะคะ ประธานบอร์ดกยทก็ได้มีการเปิดเผยว่า ปัจจุบันประเทศไทยมีการผลิตยางแผ่นจำนวนน้อยมากนะคะ ส่วนใหญ่เป็นการผลิตยางแผ่นรมควัน ดังนั้นจะเป็นจริงหรือไม่ กยทจะตัดสินใจประกาศรับซื้อยางแผ่นดิบทุกชั้น ทุกเกรดเป็นจำนวนมากนะคะ ติดต่อกยทสาขาใกล้บ้านได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ซึ่งก็จะมีความคิดว่าจะกลับมาฟื้นให้เกษตรกรผลิตยางแผ่นมาใหม่นั่นเองค่ะ ทางกยทได้ร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ตรวจต่อตรวจสอบติดตามและจับกุมผู้ลักลอบนำเข้าสินค้าเกษตรแบบผิดกฎหมาย โดยเฉพาะยางแผ่นดิบนะคะ ที่นำเข้ามาจากเมียนมา โดยเฉพาะยางแผ่นดิบที่มาจากจังหวัดระนอง และก็กาญจนบุรี อำเภอสังขบุรีนั่นเองนะคะ เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวไม่มีการผลิตยางแผ่นเลยนะคะ เอายางแผ่นดิบจากไหนมาขายให้กับโรงงานต่างๆทั่วประเทศ ดังนั้นพวกนายทุนที่รับซื้อยางแผ่นดิบจากกลุ่มนี้นะคะ โดยอ้างมีกลุ่มการเมืองหนุนหลัง ก็จะไม่กลัวนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือเคยเตือนแล้วให้โอกาสมานานแล้วด้วยนะคะ ดังนั้นโรงงานไหนที่รับซื้อยางแผ่นดิบ โดยไม่รู้ที่มาของสินคนการขนสินค้า ข้ามฟากมาจากเมียนมานะคะ ผ่านระนองหรือว่า สังขบุรีไล่จับหมดนะคะ และต่อให้มีนวัตกรรม การเลียนแบบให้เหมือนยางแผ่นดิบของไทยก็สามารถแยกออกได้ค่ะ ซึ่งนายเพิกก็ได้กล่าวต่อนะคะว่าตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาได้ทราบเส้นทางมาโดยตลอดผ่านใครบ้าง และก็ประมาณเดือนหน้านะคะ กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ จะรับคดีจะ รับเป็นคดีพิเศษค่ะ เป็นข่าวใหญ่ไม่แพ้คดีหมูเถื่อนแน่นอน เพื่อตรวจสอบเส้นทางการเงิน มีโครง มีเครือข่ายโยงใย หลายโรงงานนะคะ ซึ่งเป็นภารกิจที่ต้องทำต่อเนื่องจากนโยบายของรัฐมนตรีและรัฐบาลประกาศสงครามสินค้าเถื่อนนั่นเองค่ะ ยืนยันว่าไม่ได้มีการกลั่นแกล้งส่วนโรงงานที่รับซื้อยางแผ่นดิบนะคะ อาจจะไม่ทราบก็ได้ว่าเป็นยางที่ลักลอบเข้ามาขายให้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมด้วย แต่ก่อนหน้านี้ก็ได้มีการส่งสัญญาณไปแล้วว่าการรับซื้อยางจากกลุ่มนี้มีความเสี่ยงสูงนะคะ ก็คือแต่ถ้าจะรับความเสี่ยงไว้ก็ตามใจ อย่างไรก็ดีถ้าโรงงานต่างๆมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ยางแผ่นดิบจริงจำนวนมากทางกยทจะรณรงค์ให้เกษตรกรให้ผลิตยางแผ่นดิบที่โรงงานต้องการมาขายโดยตรงนั่นเองค่ะ